สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันทิติมาสุขอนงค์ในช่วงนี้นะคะ ศิลปะและวัฒนธรรมค่ะ ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่บริเวณวัดศรีประดู่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ที่วัดศรีประดู่นะคะ เป็นวัดที่เปิดให้ชาวบ้านนักเรียนนักศึกษานะคะ สามารถเข้ามาทำความรู้จักการเรียนรู้การทำต้นเทียนประเภทติดพิมพ์นะคะ
และด้านหลังของดิฉันนะคะก็คือการแกะสลักพิมพ์เทียนค่ะ ส่วนพิธีกรคู่ของดิฉันนะคะเขาก็ลงมือปฏิบัติจริงค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นตามดิฉันมาเลยค่ะ
จะขอเชิญชวนผู้สนใจและนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับ ลองมาที่วัดศรีประดู่แห่งนี้ดูนะครับ
ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ วันนี้ค่ะ มันมันอันนี้ไหม
และด้านหลังของดิฉันตอนนี้นะคะเป็นบรรยากาศสดๆจากช่างฝีมือที่พิพิธภัณฑ์ อะไรนะ
นะคะ ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศ และได้อะไรนะ
รางวัลชนะเลิศเหมือนทุกปีที่ผ่านมาอย่างนี้ทุกปีที่ผ่านมา
ไอ้แน่นอนนะอันสุดท้าย